ดังนั้นเวลาเท้าลงนะครับหนูต้องดูน็อตตัวที่สองนะลูกนะอย่าให้เลยหรือว่าเหยียบน็อตนิดนึงก็พอนะครับด้านหลังนี่ตรงไหนก็ได้ให้เลยมาตรงนี้ยังได้เลยตรงนี้ก็ได้นะครับผม โอ้นี่มันคือ surf ใหม่นี่นะไหนโชว์เพื่อนๆหน่อยครับผมไหนโชว์โชว์ลายหน่อยโชว์ลายหน่อยยกขึ้นสิ ปาด ล้อสีเหลืองยี่ห้ออะไรนี่
ยี่ห้อ
กรีล
ไม่ใช่ยี่ห้อตาเลโก้ค่ะ
ี ฮะยี่ห้อกรีลีเอาสวัสดีเพื่อนหน่อย
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะอยู่กับช่อง BOKEH TV นั่นเองนะคะ
วันนี้ทำอะไรวันนี้ครับผม
เล่น surf
ได้ทดสอบ surf ใหม่
ใช่ค่ะก็เล่น
surf ตัวนี้มาจากไหนทำไมสวยจังเลยครับล้อเหลืองด้วย
พ่ออันซื้อให้
คุณพ่อซื้อให้คุณพ่อซื้อให้ทุกคนนะลูกนะแต่รู้สึกว่าเหมือนหนูจะ <laughs> เป็นไงบ้างลองหรือยัง
ลองแล้วมันดีมาก
อ่าลองให้เพื่อนดูอีกสักรอบหนึ่งสิไปทางนี้ได้ไหมครับผมพร้อมหรือยังครับผม
ๆถ้าลูกแกทำเหรอ มีคนฝึกอีกคนนึงนะ
อ่าไปได้ครับไปเลย เท้าอย่าเลยนะครับผม ถอยหลังนิดนึงเท้าหลังถอยหลังอีกนิดนึงอ่า สุดยอดเลยแม่
แม่ไปแล้ว
อย่าไปอย่าแกล้งแม่นะอย่าแกล้งแม่นะเดินมาเลยมาเลยมาเลย
ยิ่งเกิน
โอ้มันสุดยอดมากเลยอ่ะทำไมมันใหม่อย่างเลยมันไม่ลอยไม่มีอะไรเลยอ่ะ
มันไปได้ เพราะว่าคุณพ่อใช้
ฮะ ไหนไหนขอดูสิ สีสุดยอดเลยอ่ะ คุณพ่อเพิ่งได้มาจาก Lazada นะครับผมได้มาแบบ ของดีมากนะครับราคา
Lazada Shopee
ใช่ราคาก็ไม่แพงนะคุณพ่อคิดว่านะเพราะน่าจะเป็น
โอ้ย
surf อันสุดท้ายที่คุณพ่อซื้อมันเป็น surf ของประเทศจีนแต่ก็ยี่ห้อนี้นะฮะขึ้นชื่ออยู่นะครับผม
ดูทุกคนค่ะมดแดงหาง
<laughs> โอเคครับผมอ้าวชวนเพื่อนอีกสักรอบหนึ่งนะครับผมเป็นไงบ้างวันนี้
ก็สนุกค่ะ
อ่ะไปครับผมไม่รีบนะ
ตอนนี้เมื่อกี้ฝนลงไหมแต่ตรงนี้ไม่ลงแล้ว
หยุดแล้วครับผมไป เก่งมากลูก นี่ครับ <laughs> มันจะชอบตัวนี้นะลูก โอ้โหโยกได้สบายเลย สุดยอดเลย
ควรลง
สุดยอดสุดยอดเจ๋ง เจ๋งครับผม อ่าฮะ อ่าฮะ โอ้โห โอ้โห มันไกลมากเลยนะนี่โบเก้ทำนะแม่ คุณพ่อว่าห้าสิบเมตรแล้วนะยังไม่หยุดเลยนะนี่
แม่ยังเหนื่อยเลยอ่ะ
ฮะ เอาจะลงเนินอีกแล้วลูกย่อตัวลงว้าย
กลัวมันตกไปทางนะ
ฮะ นึกว่าจะลงเนินจริงๆเมื่อกี้นี่เดี๋ยว เพื่อนๆหมวกกันน็อกก็สวยอ่ะไหนขอขอดูสิดูสิดูสิ อุ้ย
เฮ้ย
ดีจังเลยอ่ะฮะ
มันเจ็บ
ไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้รอยอะไรนี่รอยอะไรตรงนี้นี่ รอยอะไรตรงนี้นี่นี่ตรงนี้หัวเข่านี่หัวเข่านี่
หนูล้ม
รอยอะไรคะ รอยล้มเหรอครับลูก อย่าล้มบ่อยนะ อย่าล้มบ่อยนะครับผม
เมื่อกี้มันสนุก
สนุกไหมสนุกไหม surf skate สนุกไหมเอาบอกเพื่อนๆหน่อยบอกเพื่อนๆหน่อย
สนุกค่ะ
เป็นยังไงทำไมทำไมหนูชอบหืม
มันมันมันได้ออกกำลังกาย
หืม อ่ะไปอีกสักรอบนึงหนึ่งพ่อเก็บกล้องละไป
อ่ะไปเลยโปเกเกไปก่อนแม่
ดูคุณแม่สิ
ไม่รีบนะครับผม
ของคุณแม่ก็ได้ของหนูไปเลยเลย
อ่าตามคุณพ่อสอนนะลูกนะ อ่าโอเคครับผม ไม่รีบนะ มาเลยมาเลยไม่ต้องกลัวชนพ่อ มาเลยมาเลย
คุณพ่ออย่าวางลมนะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เหนื่อยมาก โอ้ย โอ้ย โอ้คนนี้สุดยอดมากครับผม เริ่มเก่งแล้วคนนี้ครับผมคุณแม่เอ้าคุณแม่หยุดแล้ว
พ่อเหมือนไม่ไม่เหมือนมันมีเสียงอะไรอะพ่อ
ไม่เป็นไรจ้าไม่เป็นไรจ้า
เหมือนมันเหยียบอะไรดังแต๊บแต๊บแต๊บอะ
อ๋อมันเป็นไอตัวสปริงเฉยๆแม่ยังไง
อ๋อตกใจหมดเลย
ไม่เป็นไรครับ
คิดว่าล้อจะหลุดนะพ่อ
แสดงว่าน้ำหนักแม่เยอะนะนี่
ว่า
มีปัญหาละดูท่าทางมีปัญหาละ โอเคครับโน่นครับผมคุณโบเก้ไปถึงโน่นแล้วครับวันนี้ถือว่าโชคดีอีกรอบนึงนะครับที่ฝนไม่ตกนะครับ แต่ก็อย่าไปท้วงเลยนะครับเดี๋ยวฝนจะลงมา เดี๋ยวรอโบเก้ตรงนี้ก็แล้วกัน เพราะวิ่งถ่ายโบเก้เหนื่อยมาก โอ้ย